สวัสดีครับ หลายคนมีอาการแสบท้อง หรือว่าแสบในกระเพาะอาหาร หรือที่เราเรียกกันว่าโรคกระเพาะอาหารนั่นเอง จะทำให้เกิดความรู้สึกแสบท้อง ทั้งในตอนที่หิว และในเวลาที่เรากินอิ่ม ซึ่งอาการแสบท้องนั้นจะสร้างความทรมานของเราเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงควรหาวิธีบรรเทาอาการเหล่านี้ให้ทุเลาเบาลง โดยวันนี้เราได้รวบรวมเอาผลไม้ทั้ง 7 ชนิด ที่จะช่วยบรรเทาอาการแสบท้อง มาแบ่งปันกันให้ทุกคนได้รับทราบนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อต พันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ผลไม้ชนิดแรกก็คือมะละกอ มะละกอนั้นจัดเป็นผลไม้ที่ให้ผลดีต่อระบบย่อยอาหาร และยังอุดมไปด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ มีเบต้าแคโรทีนอีกด้วย และยังมีวิตามินซี ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหารของเราเป็นอย่างดี ช่วยให้แผลหายเร็วมากยิ่งขึ้น ป้องกันการติดเชื้อด้วย และยังช่วยให้การขับถ่ายทำงานได้เป็นอย่างดี ผลไม้ชนิดต่อไปก็คือกล้วย กล้วยมีสารอาหารชนิดหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นการแบ่งเซลล์ในกระเพาะอาหาร ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระเพาะอาหารจนสามารถทนต่อกรดได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีสารที่มีชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ทำให้สามารถเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยกระตุ้นให้กระเพาะอาหารสร้างเยื่อเมือกตามธรรมชาติออกมา เพื่อเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร จึงช่วยลดอาการแสบระคายเคืองท้องได้เป็นอย่างดีนั่นเอง 3. แคนตาลูป แคนตาลูปอุดมไปด้วยสารที่มีชื่อว่าเบต้าแคโรทีน ซึ่งสารชนิดนี้มีส่วนช่วยป้องกันเยื่อบุกระเพาะอักเสบ จึงเร่งช่วยให้แผลในกระเพาะอาหารหายเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อในกระเพาะอาหารอีกด้วยนะครับ 4. แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลมีสารที่มีชื่อว่าสารเพคตินที่ช่วยเคลือบกระเพาะอาหาร และยังช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้เยื่อบุกระเพาะอาหารมีความทนต่อกรดจากน้ำย่อยได้ ดังนั้นหากมีอาการแสบท้องจากโรคกระเพาะ แนะนำให้รับประทานแอปเปิ้ลจะช่วยบรรเทาอาการได้เป็นอย่างดี 5. มะขามป้อม เนื่องจากมะขามป้อมเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากๆ เรียกได้ว่าสูงกว่าส้มถึง 20 เท่าเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นผลไม้ที่มีรสฝาด จึงมีสรรพคุณช่วยรักษาแผล และช่วยลดกรดในกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้มะขามป้อมยังช่วยบรรเทาอาการเสียดในท้องได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ 6. ฝรั่ง ฝรั่งอุดมไปด้วยสารที่มีชื่อว่าสารแทนนินในปริมาณจำนวนมาก ในขณะที่ฝรั่งผลสุกอุดมไปด้วยใยอาหารชนิดเพคตินสูง และยังมีวิตามินซีสูงมากๆอีกด้วย ถือว่าเป็นผลไม้ที่ช่วยดูแลกระเพาะอาหารจากอาการแสบท้อง ช่วยสมานแผลและลดอาการอักเสบได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว 7. ลูกยอ หลายคนทราบกันดีว่าลูกยอมีสรรพคุณที่เด่นชัดในเรื่องของการรักษาอาการกรดไหลย้อน เนื่องจากสารอาหารในลูกยอมีส่วนช่วยเร่งกระบวนการสมานแผลในกระเพาะอาหาร และยังช่วยลดอาการอักเสบเฉียบพลันของกระเพาะอาหารจากการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 7 ผลไม้ที่อาหารสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ควรหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีฤทธิ์เป็นกรดด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ส้ม มะนาว มะขาม มะยม เพราะว่าผลไม้เหล่านี้อาจจะทำให้ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร อาการทรุดหนักมากยิ่งขึ้นนะครับ